สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 27 มีนาคม 2568 นะคะ เรามาเจอกัน EP นี้เป็น EP ที่ 20 ของงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2568 แล้วนะคะ แนวทางก็จะมีตามรายชื่อนี้เลยนะคะ แต่อาจจะไม่เรียงกันนะ ก็จะมีแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ แนวทางของเสือตะถังพลังเงินดีนะคะ แนวทางของชุด 2 ตัวแอดคูเมือง แนวทางของไก่ต้นนำโชค แนวทางของแอดมะยมแดง แนวทางของอาจารย์สามารถ แนวทางแอดยุ แนวทางของคุณชรินนี่ค่ะนะคะแนวทางปิดท้ายที่เลขดับแอดโชยุนะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากัน เริ่มที่แนวทางของ หนุ่มสุพรรณนะคะสำหรับคู่ที่แล้วนะคะ เจ้านี้หลุดไปสำหรับเด็กงวดนี้ก็ให้มาแล้วก็มาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะงวดนี้เด่นที่ 4 กับ 5 นะคะ 2 ตัวก็ให้เน้นที่ 43 44 45 53 54 แล้วก็ 55 นะคะ ให้ 3 ตัวมาคือ 344 นั่นเองนะแล้วแอดหนุ่มสุพรรณให้มาอีกชุดหนึ่งนะคะเป็นชุดงบน้อยนะ ให้มาคือ 458 นะอย่าลืมตัดนะอาจจะเป็น 4548 แล้วก็ 58 ก็ได้นะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของ เสือตะทางพลังเงินดีนะคะสำหรับ เจ้านี้มีหลายท่านนะคะ ได้ขอมานะสำหรับคู่ที่แล้วก็เข้าที่เป็นเลขเด่น 6 นะเลขรองนั่นเองนะคะ 6 อยู่ที่หลัก10บนและก็ได้ 6 5 3 3 ตัวโต๊ดใช่ไหมสำหรับในงวดนี้นะคะก็ให้มาเด่นที่ 4 รอง 8 นะ 2 ตัวและ 3 ตัวนะคะ ก็จะมี 458 459 578 643 892 894 831 แล้วก็ 981 นะคะ แล้วก็ชุด 2 ตัวนะคะ ก็จะมี 42 64 78 81 98 34 68 แล้วก็ 04 นะคะ งวดนี้จะเข้าอีกไหมลุ้นกัน เสือตะทางพลเงินดีนะคะ ท่านที่รอหรือว่ากำลังตามหาอยู่เนี่ย แอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของแอดคูเมืองนะคะสำหรับเจ้านี้ได้มาเป็นชุด 2 ตัวนะคะงวดที่แล้วนั้นก็เข้าที่ 36 2 ตัวบนเข้าตัวกลับใช่ไหมคะในงวดนี้ให้มา 3 หางคือ 15 12 และ 18 งวดนี้จะเข้าไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะ แคปหน้าจอกันไปนะ มีใครที่รอฉบับนี้อยู่ไหมแอดคูเมืองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของแอดมะยมแดงนะสำหรับงวดที่แล้วให้มา ไม่เข้าหลุดไปนะ ในงวดนี้ให้เลขเด่นอยู่ที่เลข 8 นะคะ 2 ตัวเน้นที่ 85 87 และ 88 ชอบสุดหรือเน้นสุดที่ 82 นะคะ แล้วก็ชุดที่เป็น3ตัวให้มา 3 หางคือ 582 882 แล้วก็ 588 นั่นเองนะคะ งวดนี้จะเข้าไหมลุ้นกันนะคะ แอดมะยมแดงนำโชคนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของไก่ต้มนำโชคนะสำหรับผู้ที่ร้านหลุดไปใช่ไหมคะในงวดนี้ให้มาแนวทางให้เด่นที่เลขเด่นนะคือ 5 1 3 แล้วก็ 6 9 นะคะ แล้วแอดจับคู่ให้นะ ก็จะเป็น 51 53 59 56 13 19 16 39 36 แล้วก็ 96 อาจจะจับเป็น 3 ตัวก็ได้นะคะ หรือทำเป็นเลขเด่นเลขวิ่งนะคะงวดนี้จะเข้าไหมเรามาลุ้นกันนะคะ ไก่โต้งนำโชคโดยพ่อใหญ่วิทย์ไก่โต้งนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดชรินนี่ค่ะอ๋อถ้าแอดอ่านผิดนะแอดก็ต้องขออภัยนะคะ สำหรับในงวดนี้นะคะให้มาก็คือ 590 560 59 56 90 และ 60 ซึ่งตัด2ตัวให้เรียบร้อยนะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราลุ้นกันเพิ่มเติมมาอย่างไรแอดก็จะลงให้นะคะ แคปไปนะ ต่อไปนะคะต่อไปก็จะเป็นแนวทางของท่านไหนแนวทางของอาจารย์สามารถนะคะ สำหรับผู้ที่แล้วนะคะ เจ้านี้เข้าเฉพาะแนวทางวิ่งรูด 5 กับ 6 ใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้นะคะอาจารย์สามารถให้มาแนวทางจุด 3 ตัวหางเดียวคือ 340 นะ แล้วให้ชุดทองหรือชุด 2 ตัวมาคือ 20 30 40 และก็ 43 แล้วให้วิ่งรูดอยู่ที่เลข0นะคะงวดนี้0จะมาไหมลุ้นกันนะคะ ถ้า0มาแอดชอบนะก็คือ 09 07 แอดชอบเฉยๆนะ <laughs> จะออกไหมอันก็คืออนาคตเนาะ <laughs> งวดนี้จะเข้าไหมสำหรับทางอาจจะสามารถก็มาลุ้นกันนะคะแคปหน้าจอกันไปนะ ถ้าใครชอบก็จัดไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดยุนะคะแอดยุนี้งวดที่แล้วนั้นเข้านะ เข้าที่เป็นเลขเด่น 356 เลขรอง 6 นะคะ ได้ 362 ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็ได้ที่เป็น 3 ตัวคือ 356 3 ตัวโต๊ดนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้ให้แคปหน้าจอไปเหมือนกันนะคะ ตัวเลขของการที่จะเล็กเดี๋ยวขยายให้ดูนะแอดยูให้มาในงวดนี้นะคะ เด่นที่ 2 8 9 แล้วก็ 5 เด่นสุดที่ 5 รอง 9 นะคะ 2 ตัวนะ ก็จะมี 28 29 25 89 85 95 เน้นที่ 2585 แล้วก็ 95 เน้นสุดที่ 96 95 นะคะ ชุด2ตัวนั้นที่ 95 นะ แล้วก็ให้ที่เป็นชุด 3 ตัวมานะคะ ก็จะมี 285 289 895 แล้วก็ 295 นะคะ และให้ชุดเลขวินมาคือ 42895 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบที่จับให้ก็จับเองเลยก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุด 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัว หรือถ้าใครชอบวิ่งรูดก็รูดกันไปนะ แอดยุนะคะ แอดนำมาแบ่งปันกันนะคะ แคปหน้าจอกันไปนะคะ แคปหน้าจอไปนะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาติดตามใหม่ๆนะคะ แนวทางก็จะอยู่ที่หน้าปกของแต่ละ EP ได้เลยนะคะแต่อาจจะไม่ได้เรียงกันนะ แต่ก็จะมีตามรายชื่อนั้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของ แอดโชยุซึ่งได้มา 3 ฉบับนะฉบับแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นฉบับรับกินล่างนะคะงวดที่แล้วให้มาผ่านใช่ไหมแอดลืม <laughs> แอดลืมบอกนะคะว่าผ่านไม่ผ่านเนาะ สำหรับในงวดนี้นะคะแอดได้มาแบ่งปันนะคะเรามาดูกันนะ ให้มาในงวดนี้นะคะ รับกินล่างที่ 80 81 82 83 84 85 86 87 88 แล้วก็ 89 นะคะ รับกินตรงๆเท่านั้นนะคะงวดนี้นะคะก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านทั้งหมดหรือเปล่านะคะ แคปไปนะ ต่อไปค่ะแนวทางเลขดับฉบับที่2อ่ะฉบับนี้ก็จะเป็นดับนินจานะ โดยแอดโชยุนะ ซึ่งเป็นดับบนแล้วก็ดับล่างตรงนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ ดับบนตรง ดับนินจานะคะ ก็จะมี 30 37 96 99 74 75 01 07 41 49 51 52 13 18 85 87 25 29 แล้วก็ 63 ส่วนดับล่างนะคะ ฝั่งขวามือเนาะก็จะมี 01 06 67 68 44 45 12 13 90 94 20 23 70 78 18 82 32 56 34 แล้วก็ 89 นะคะ ซึ่งย้ำนะคะว่าให้ดับตรงๆเท่านั้นนะคะ แคปหน้าจอกันไปนะ แคปหน้าจอกันไปแล้วขยายดูนะคะ ท่านที่ชอบก็ลองดูนะคะ ว่างวดนี้จะผ่านทั้งหมดหรือเปล่านะคะ ดับบนล่างนินจาโดยโชยุนะคะ และฉบับที่ 3 ฉบับนี้ก็จะเป็นดับโชยุอีกสูตรหนึ่งนะคะก็ จะมีตามนี้นะคะ นี่ให้แคปหน้าจอไปก่อนก็ได้นะคะ เรามาดูงวดนี้นะคะ ดับโชยุสูตรนี้นะคะ ดับบนให้มาคือ 21 27 50 54 72 76 90 09 45 47 18 81 34 36 05 63 แล้วก็ 89 นะคะ แล้วก็ดับล่างนะคะ เห็นไหม ฝั่งขวามือนะก็จะมี 23 28 62 69 41 14 32 39 73 78 95 96 50 05 17 51 06 40 แล้วก็ 87 นะคะ ย้ำนะคะว่าดับตรงๆเท่านั้นนะคะ ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่เท่าไหร่นะ 20 ของงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2568 นะคะ ถ้าท่านใดที่ดูชอบแอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ถ้าแอดได้เสนอผิดพลาดนะ แอดก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในวันต่อไปและ EP ต่อไปนะคะสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ